Four Power Steps นะครับ 4 ขั้นตอนการคิดพิชิตคู่ต่อสู้ มีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย 1. ฮุกหน้าฮุกหลัง 2. บิงโก 3. ทำแต้ม 4. balance นะครับ ท่องไว้เลย ฮุกหน้า ฮุกหลัง บิงโกทำแต้ม balance ฮุกหน้า ฮุกหลัง บิงโกทำแต้ม balance เป็นเพลงเลยนะครับ มีอะไรกันบ้าง ไปดู 1. ฮุกหน้า ฮุกหลัง ถ้ามีคำศัพท์ปรากฏขึ้น บนกระดาน สิ่งแรกที่ต้องคิดคือ มันเติมข้างหน้าข้างหลังอะไรได้ อย่างเช่น มีคำว่า rat บนกระดานนะครับ sense ของนัก crossword ต้องคิดว่า เอ๊ะคำนี้สามารถเติมตัวอักษร 1 ตัวข้างหน้าคำว่า rat ตัวอะไรบ้าง A ถึง Z นะครับ ค่อยๆ ไล่ไป A B C D E F G H I J K จนกระทั่งถึงตัว Z นะครับ ต่อไปฮุกหลังหรือ back hook นัก crossword ก็ต้องคิดเหมือนกันว่า มันเติมตัวอักษรอะไร 1 ตัวข้างหลังได้บ้าง A ถึง Z เช่นเดียวกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปบิงโก บิงโกก็คือเราต้องคิดว่าตัวอักษร 7 ตัวที่เราถือเนี่ยนะครับ สามารถเล่นได้หมดแรดหรือไม่นะครับ 3. การทำคะแนน การทำคะแนนคือการทำคะแนนให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ เรียกว่าการทำคะแนน ต่อไป balance balance ก็คือการรักษาสมดุล ซึ่งขั้นตอนการทำแต้มกับการ balance ต้องเป็นไปในทิศทางเดียวกัน หรือได้ประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าทำแต้มแล้วและไม่ balance ไม่เป็นไรนะครับ หรือถ้าตั้งใจจะ balance ไม่ได้แต้มก็ไม่เป็นไรเหมือนกัน ขอให้ได้ประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่ง แต่นัก crossword ที่สุดยอดนะครับ เขาจะทำเขาเรียกว่า perfect play ในการทำแต้มและก็ balance ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นท่องจำให้ชิน four power step เป็น 4 ขั้นตอนการคิดพิชิตคู่ต่อสู้นะครับ ฮุกหน้า ฮุกหลัง บิงโกทำแต้ม balance ฮุกหน้า ฮุกหลัง บิงโกทำแต้ม balance คิดได้ตามนี้โอกาสเป็นผู้ชนะมีสูงครับ